พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมหนึ่งสองสาม เฮ้ย ไม่อยากกินอ่ะ มันเป็นพริกชี้ฟ้า ไหนเค้ก
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
น้องเค้กค่ะ
พี่ข้าวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge เสี่ยงดวงกันค่ะ ชื่อ challenge ว่าอะไรคะข้าวเค้กของเผ็ด
ของเผ็ดกับของหวาน
ว่า ใคร
ของเผ็ดมัน
ชอบกินของเผ็ดบ้าง
พี่ข้าว
คนนี้เลย และใครชอบกินของหวาน
แต่ หนูเอง
เพราะว่า
หนูอ้วน
<laughs> พี่ก็ชอบกินของหวานค่ะ วันนี้นะคะจะมาดูกันว่าเราสามคนนะ
จะได้อะไรใครจะดวงดีอุ้ย
ใครจะดวงดีสุด
มาพร้อม
พร้อมไหม เริ่มกันเลย
มะนาวไหมโอ้น้อยออก
เนยออก
พี่ข้าว
อ่ะพี่ข้าวเริ่มคนแรก เป็นคนเลือกนะคะ อ่ะน้องเค้กเลือก
หนูให้หนูเลือกก่อน
ชะเฮ้ย ข้าวเราก็เป็นเค้กดิถูกแล้ว
หนูขอเนี่ย อื
พร้อมไหม
มไม่พร้อม
ใครนะคะที่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
ต้องกินให้ได้ไหม
พร้อม
เผ็ดหรือหวานหนึ่งสองสาม
สอง อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าย ข้าวเป็นมาม่าเผ็ดนะคะ นี่
ของหวานของหวานจัดไปห้าคำติดติด
กินให้หมด กินให้หมด กินให้หมด
กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด
กินเลย นี่ของข้าวนะ อืมน่าอร่อยเนาะ ของเราหวานเจี๊ยบเลยเค้กเราไม่ไหวอะเราหวานเกิน เราแบ่งนาย พี่ข้าวสู้สู้พอยังหนูจะกินอีกคำหนึ่ง เฮ้ย
เริ่มติดใจ อย่ามอง
เฮ้ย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  อืม เป็นไงมั่ง ดูหน้า ดูหน้าข้าว ขอน้ำไหม ข้าวไม่ขอน้ำนะคะ โอเค อ่ะ โอเค ข้าวทำได้ ต่อไปนะคะ โอ้ มันเลยกึกกึยเพียง
เยี่ยม ต่อไปหนูเลือก
ต่อไปน้องน้องเค้กเลือก
อันนี้
อันนี้เหรอ พี่เป็นอันนี้แล้วกัน
เพราะว่าหนูต้องชอบกินของหวาน
เข้าใกล้ หนึ่งพร้อมไหมพร้อมไหมทุกคนซีซ่านะคะสองสามเฮ้
อืม อุ้ย
ย เลอ พี่เป็นพริกสีเหลืองนะคะ
โอ้ย
หนึ่ง
ดูนะเอาเอา
อ่าน้องเค้กกินข้าวกินเลย
โอ้ไม่กล้ากัดอ่ะ
พี่กินแล้วนะ หืมอือหือ กลิ่นมันแบบหืม เฮ้ย มันเยอะไปปะ
ว่างั้นอ่ะ
นี่นะ อือหือ เขาไม่อยากเคี้ยว ให้เขาให้ดูในกล้องมาดูดิ โอ้ไม่เสียงก๊อกก๊อก
อ้า
เค้กกัดใหญ่ปะ
เลอะ มันหวานหวาน
อร่อย
อ่ะอีกคำ
โอ้ไม่เอา
เฮ้ยเอาอีกคำดิ
เอาแบบมันไม่อร่อย
เคี้ยวให้หมด หมดยังอ่ะโอเคเก่งมาก one two three
อย่าเพิ่งอ๋อ
โอมเพียง
เพียง
ตาใครคะ
อ่ะพี่อีฟ
ตาพี่เหรอ
ใช่
พี่ไม่กล้าเลือกพี่กลัวเป็นพริกคืออย่าเอานี้ละกันวะเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
นี่อ่ะ
อันนี้
เป็นไรเป็นไรอะข้าว
คือกลัวโดนพริกอ่ะ
แต่เมื่อกี้ขึ้นที่หนูกินคืออะไร
พร้อมไหม
ฮะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ย ไม่ ไม่อยากกินอ่ะ มันเป็นพริกชี้ฟ้า แหมเค้ก
อยากกัดตรงปลายนี้ไม่เผ็ดไม่เอา
เอาดิเค้กกินดิ เอากินดูกินโชว์เลย
โอ้โห
เค้กกินดินิดนึงเค้กกล้ากินโชว์แล้วพี่ไม่ได้บังคับนั้นเนี่ยจริงๆเค้กกินดิเขารอเค้กอยู่นะเด็กๆอ่ะเขาอยากรู้ว่าเค้กกินได้หรือเปล่า
มุ้ยใครบอกกล้ากินโชว์
เออ
ดังก๊อกเลยอ่ะ
ดังกรุ๊ป
อ่ะ
เผ็ดเหรอ
อืม
พี่มั่งนะ
มันเหม็นมันเหม็นเขียวๆเลยนึงอะ
กลัวเผ็ดว่ะ
หนูได้ส้มตำ
เหมือนพริกหวานเลยรสชาติ
เหมือนส้มต
มันจะเหม็นเขียวๆนิดนึงอะ
อืมเหรอมีเรากินแล้วอุ้ยอ่ะ ขอน้ำเค้กเอาน้ำหน่อย
น้ำน้ำน้ำ
ส่วนข้าวนะเป็นส้มตำพริกห้าเม็ดนะ
ำตำไทย
ตำไทย
กินได้ปะอ่ะจัดไป
ตำไทยนี่จริงๆพี่ข้าวกินไม่ได้นะพี่ข้าวกินแต่ปลาร้า
โอ้ย มันไม่เผ็ดแต่มันเหม็นเขียวอะของพี่อะมันก็มันก็เผ็ดนิดนึงนะแสบๆอะแต่พี่ขอกินกุ้งดับเผ็ดอะนะ
อืม
เน่
นี่ อืม
อร่อย
เป็นป้าพี่
ก็เผ็ดอยู่พริกห้าเม็ดเลยนะ
พริกห้าเม็ด เรากินแต่ถั่วมา
ชิมหน่อย
โอเคเรียบร้อยค่ะ โอม
เพียง แต่เพิ่งเปิด
ไข่ไข่
พี่ข้าวเลือก
ข้าวเลือก
อันนี้
นี่กันหวาน
อันนี้นะครับ พร้อมไหมคะ
ทำข้าว
หนึ่งสองสาม
โอ้โหปีโป้ ปีปีโป้ซาลาอีปีโป้
เขาเป็นวาซาบิอ่ะ
เอาทิชชู่วางไว้ดู
เขากินได้ไม่เป็นไรเขากินให้ดูก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวหนูจะกินให้ดูนะคะ
นี่นะ วาซาบินะ หนึ่งสองสาม
กินเลยพี่ กัดตรงไปไป
โอ้ย
อุ้ยอย่ามาจับมือ
แม่ ไม่โอเค
ปีปีโป้
อะไรข้าวกัดแต่งนั้นทำไมกัดตรงกลางพี่กัดตรงกลางเฮ้ย เป็นไง
ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
เหรอขอกินบ้างดิ
มันแบบว่าเหมือนจะจืดๆด้วยซ้ำอ่ะ
อ้า มันเข้าตา ทำอีกอ่ะ
อร่อยมาก
ดิโปะ มันจืดๆอ่ะ
อืมมันมันมันเขียวเขียวอ่ะ
มันเหม็นเขียวๆอ่ะ
คือแบบแต่พริกหวานอร่อยกว่า
ปีปีโป้ปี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 
ไม่โอเค
อืม
โป้
เค้กฟินอยู่คนเดียวนะ โอเคเรียบร้อยค่ะผ่านไปด้วยดีนะจ๊ะพร้อมไหมคะ
หอมไหมค่ะ
โอมเพียงเป็นตาของเค้ก
หนูเอาตรงนี้ดีกว่า
อ่ะ
อันนี้
อันนี้นะคะพี่อีฟนะคะเป็นอันนี้ค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่า
กลัว หนูกลัวที่สุด
ใครจะโชคดีหรือใครจะโชคร้ายพี่ก็กลัว
หนูก็โอ้ยหนูโคตรกลัวเลย
พร้อมไหม
พอ
หอม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห โอ้โห ช็อกโกแลต ได้ช็อกโกแลต
ไหนอะ
ช็อกโกแลต
หนูไม่ชอบแมงสาบอ่ะ
เขาต้องกินใช่ป่ะไม่ขอน้ำมาดิเขาจะตายแล้วอะแหมชิวนะช็อกโกแลตพี่ยังกินอันนี้ใช่ป่ะ
กินไป
เผ็ดนะพริกอย่างเงี้ย
เผ็ดแน่
เผ็ดแบบเผ็ดแบบสระตีเลย
เผ็ดกว่าไอ้พริกนั่นอีกอ่ะใหญ่ๆอ่ะ
ว้าวช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมาเป็นแท่งๆเลย
เฮ้ยมันเผ็ดนะนี่นะ
โอเคถ้าเป็นดวงดีจังนะ
พี่กินนะนี่นะแต่ว่าประเด็นอ่ะเขาบอกว่าความเผ็ดของพริกมันอยู่ที่เม็ดป่ะ
เมล็ดมันอะจะเผ็ด
ใช่เนี่ยกินเปลือกไม่เผ็ดเลย
หอมได้ใจ
นี่นะ
ดมดมดม
หนึ่ง สองสาม อืมนี่พี่กินแล้วนะ ไม่เผ็ดอ่ะ คือมันก็เผ็ดนะ
นี่หนูกินนะ
แต่ว่าถ้ากินเม็ดเข้าไปมันจะเผ็ดกว่านี้ เอาค่ะ
อะไรอ่ะ
โดนบ่อยโดนจิ้งจกบ่อย
นี่เขาเคยเล่นแล้วที่มันเป็นอย่างนี้แล้วก็
โอ้ยสงสารมัน สงสารจิ้งจก
งานหนูยิ่งกลัวกลัว
อย่าเพี้ยงทิ้งเสียดาย เก็บถ้าชอบวิดีโอของพี่อีฟพี่ข้าวน้องเค้กก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์แล้วก็กด
ติดตาม
Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย